อยู่อย่างพอเพียงเลี้ยงตนองค์พ่อกล่าว ช่วยให้ชาวไทยทุกคนสดใส รู้ใช้รู้กินรู้เก็บออมไว้ประโยชน์มีล้น เราจะชนะความจน ถ้าทุกคนเพียงนำมาใช้ก็เพียงใจพวกเรา พร้อมทำเพื่อครอบครัว ของเรา อยู่สบาย
ตอนคุณย่าผู้พอเพียง
คุณย่า บอกแล้วไง ว่าไม่ต้องไม่ต้อง ทำไมไม่เคยฟังหนูเลยเนี่ย
ก็ผ้าเช็ดหน้าของหลานน่ะมันขาดไปแล้วนี่นาเอาของย่าไปใช้ก่อนเถอะนะ
ไม่เอาไม่เอาผ้าเช็ดหน้าลายเชยๆแบบนั้นน่ะ หนูไม่ใช้หรอก ทำไมคุณย่าถึงไม่ไปซื้อผ้าเช็ดหน้าลายคิตตี้ผืนใหม่มาให้หนูล่ะ
ย่าก็ซ่อมให้แล้วแต่หลานนิดไม่เอามาใช้เองนี่นะ
ผ้าเช็ดหน้าที่มีรอยเย็บแบบนั้นน่ะ ไม่เห็นจะน่าใช้เลย วันนี้ก็ตั้งใจเรียนเข้านะน้ำใส แม่ไปก่อนนะ
สวัสดีครับคุณแม่ หืม
ไม่เอาด้วยละ เดี๋ยวหนูรีบเข้าห้องเรียนดีกว่า
เดี๋ยวสินิดหลานยังไม่ได้เอากล่องข้าวกลางวันนี่ไปเลยนะ
ฮะ ต้มจับฉ่ายนี่ก็น่าเบื่อ ทำไมเราต้องมากินผักที่เหลือเอามาต้มรวมกันแบบนี้ด้วยเนี่ย
เออย่าว่ามันอร่อยดีนี่นาแถมเอาผักที่เหลือมาทำโดยไม่ต้องทิ้งไปแบบนี้มันก็ประหยัดดีด้วย
เอาเหอะ หนูถามคุณย่าไปกี่รอบกี่รอบ ก็ได้คำตอบมาแบบนี้ทุกที หนูไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ
จ้าตั้งใจเรียนนะลูก
ไม่เข้าใจเลย คุณพ่อก็ทำงานส่งเงินมาให้ ทำไมต้องทำตัวเหมือนไม่มีเงินแบบนั้นด้วยเนี่ย
เฮ้นิด อ้าวเป็นอะไรไปเหรอทำไมดูท่าทางอารมณ์เสียแบบนั้นล่ะ
อ๋อ ก็คุณย่าของฉันน่ะสิ ทำอะไรไม่ถูกใจฉันสักอย่าง แต่ช่างเถอะ
เอ๊ะ
นี่ละเรื่องของคุณย่าของฉัน เจ๋งไปเลยใช่ไหมะ
คุณย่าของฉันแต่ละครั้งที่เดินทางมาหาฉันทีไรนะ ก็ขนเอาของกินของฝากมาให้เพียบเลยล่ะ
ส่วนย่าของฉันเองก็ชอบพาฉันไปเที่ยวต่างจังหวัดช่วงวันเสาร์อาทิตย์บ่อยๆอยู่เหมือนกัน แม่ช่างดีจริงๆนะ ทำไมย่าของฉันน่ะถึงไม่เป็นแบบนี้บ้างนะ
ทำไมล่ะ เมื่อเช้าที่ฉันเห็นคุณย่าของนิดก็ดูท่าทางใจดีดีนี่นา
ใจดีอะไรล่ะขี้เหนียวที่สุดเลย
เอ๊ะ
เอ๊ะ อย่างเช่นกับข้าวทุกวันเนี้ยก็ชอบทำแต่เมนูผักตั้งเยอะตั้งแยะพอเหลือแล้วก็นำมาใส่ต้มรวมกันเป็นต้มจับฉ่ายให้กินอีกผ้าเช็ดหน้าลายคิดดี้ของฉันขาดก็ไม่ยอมซื้อใหม่กลับเอาไปเย็บให้มีรอยตะเข็บไม่เห็นน่าใช้ตรงไหนเลยบางทีก็เอาเปลือกส้มโอมาเชื่อมเป็นขนมให้ฉันกินซะงั้นน่ะ
อืมฟังดูแล้วมันก็เป็นการประหยัดดีนี่นาไม่เห็นจะเสียหายตรงไหนเลยนี่
นั่นสิอย่างคุณย่าของฉันที่เล่าให้ฟังนะก็แทบจะไม่ได้ใช้เงินสักบาทอยู่อย่างพอเพียงเรียบง่ายสบายดีออกเมื่อกี้นิดเองก็ยังชื่นชมอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
ไม่เหมือนกันสักหน่อยเพราะว่าคุณพ่อของฉันน่ะส่งเงินมาให้ทุกเดือนไม่เคยขาดทำไมถึงยังต้องอยู่แบบกระเสือกกระสนแบบนั้นด้วย
ออดออดเด็กหญิงนิดมารับกางเกงพละจากคุณย่าที่ห้องพักครูด้วย
นี่เธอลืมเอากางเกงพละมาโรงเรียนเหรอเนี่ยจริงด้วยสิลืมไปสนิทเลย
โอ้แม่สาวขี้ลืมนี่ไม่ได้เอากางเกงพระมาหรือจ๊ะเกือบจะต้องถอดกางเกงวิ่งรอบสนามซะแล้วสิเนี่ย
แม่สาวขี้ลืมแม่สาวขี้ลืม
น้อยรู้สึกขายหน้าชะมัดเลยอืม
อ้าวนั่นไงหนูนิดมาแล้วคุณย่าเขารอนานแล้วนะ
อ่านี่จากกางเกงพละนะที่หลังอย่าลืมแบบนี้สิจ๊ะ
คราวหน้าถ้าหนูลืมอะไรอีกคุณย่าไม่ต้องเอามาให้หนูอีกแล้วนะหนูอายคนอื่นเขา
เดี๋ยวสินิดทำไมถึงได้ทำท่าทางแบบนั้นกับคุณย่าเขาล่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณครูพอดีว่าอีฉันไปขัดใจเข้ามานิดหน่อยอย่าไปถือสาเด็กเลยนะคะ
ถึงจะอย่างนั้นคุณย่าก็ควรจะว่ากล่าวตักเตือนเขาสักหน่อยนะผมว่านะ
ค่ะค่ะ นี่จ๊ะมาทานข้าวกันเถอะลูก
ไม่เอาวันนี้หนูไม่อยากทานข้าวกับคุณย่าเพราะคุณย่าคนเดียวเลยหนูถึงได้ถูกเพื่อนๆหัวเราะเยาะแถมยังโดนคุณครูเรียกไปดุอีกต่างหาก
ย่าขอโทษนะที่หลังย่าจะไม่ทำให้หลานต้องอายเพื่อนอีกแล้วนะ
นี่คุณย่าหนูจะไปโรงเรียนสายอยู่แล้วนะ
อาจารย์
อ้าวแล้ววันนี้ไม่ได้เตรียมกล่องอาหารกลางวันให้หนูหรอกเหรอ
วันนี้ย่ารู้สึกไม่ค่อยสบายนะเลยตื่นสายไม่มีเวลาเตรียมข้าวกล่องให้นะ
ถ้าไม่ได้ทำก็ไม่เห็นจะเป็นไรเลย ไม่กินก็ได้
ใช่ใช่ก็ไอ้แค่ต้มจับฉ่ายน่าเบื่อแบบนั้นน่ะ
ประเดี๋ยวเถอะนั่นนะไม่ใช่เรื่องสำคัญที่จะมาคิดตอนนี้สักหน่อยเธอไม่ห่วงคุณย่าบ้างเลยเหรอ
นี่นะตอนเนี้ยอะไรจะไปสำคัญเท่ากับไม่ต้องกินต้มจับฉ่ายที่น่าเบื่อละ
โอ้ย
ไม่เป็นไรหรอกต้มจับฉ่ายของคุณย่าน่ะหนูเองก็ไม่อยากกินแล้วด้วยเดี๋ยวหนูไปซื้อกินที่โรงอาหารเอาก็ได้
อ้าวนิดจะไม่กลับบ้านอีกเหรอ
คือว่าฉันรอให้คุณย่ามารับอยู่น่ะแล้วน้ำใสล่ะ
พอดีเมื่อเช้าคุณแม่บอกว่าจะไปทำธุระก่อนนะเลยมารับช้านิดนึง
เหรอ ทำไมอ่ะป่านนี้แล้วคุณย่าถึงไม่มารับสักทีนะเป็นอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้
นิดเป็นห่วงคุณย่างั้นเหรอ
อืมเห็นช่วงเนี้ยย่าเขาป่วยออดๆแอดๆอยู่แถมเมื่อเช้าก็ทำข้าวกล่องให้เราไม่ไหวอีก
แล้วที่ผ่านมาทำไมนิดถึงรู้สึกไม่ดีกับคุณย่าด้วยล่ะ
ก็ย่าน่ะชอบทำอะไรไม่ได้ดังใจเราสักอย่างและเมื่อวานนะยังทำให้เราต้องอายเพื่อนๆอีกด้วย
แต่เราว่าท่านคงต้องการจะประหยัดอดออมเผื่อไว้ใช้หากจำเป็นในวันข้างหน้ามากกว่าอีกอย่างเหตุการณ์เมื่อวานเนี่ยมันเป็นความผิดของเธอไม่ใช่เหรอ
อืม
ถ้าเป็นฉันนะฉันจะทำดีกับคุณย่าเอาไว้ให้มากๆยิ่งเห็นท่านไม่สบายแบบนั้นด้วยแล้วนะจะได้ไม่ต้องมาเสียใจภายหลังไง
ฉันคิดได้แล้วล่ะต่อไปเนี้ยฉันจะทำดีกับคุณย่าให้มากกว่านี้ดีกว่า
อืมดีแล้วล่ะ
เนตจ้าเนต
อ้าวคุณพ่อเดินทางมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะแล้วคุณย่าล่ะ
ตอนนี้คุณย่าท่านป่วยหนักเข้าโรงพยาบาลอยู่
คุณย่าป่วยหนักงั้นเหรอเป็นอะไรมากหรือเปล่าคะพ่อ
ก็น่าเป็นห่วงอยู่เดี๋ยวพวกเรารีบไปเยี่ยมท่านดีกว่านะ
ค่ะค่ะค่ะ อย่าเป็นอะไรไปนะคะคุณย่า
โธ่เอ้ยนิดอุตส่าห์คิดได้แล้วแท้ๆขออย่าให้มีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นเลย
เอาล่ะน้ำใส วันนี้ก็ตั้งใจเรียนเข้านะลูก
ตั้งใจเรียนเข้านะ
ครับสวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ อ้าวนี่จ้ะข้าวกล่องนะ
ในที่สุดก็ได้กินต้มจับฉ่ายฝีมือคุณย่าอีกครั้งแล้วไม่ได้กินซะตั้งนาน
หวังว่าวันนี้คงจะไม่ลืมอะไรอีกนะ
ไม่ลืมหรอกค่ะถึงจะลืมก็ไม่กลัวเพราะเดี๋ยวคุณย่าก็เอามาให้ที่โรงเรียนได้
ใจร้ายจังไม่กลัวย่าเหนื่อยบ้างเลยหรือยังไง
ก็หนูอยากเห็นหน้าคุณย่าบ่อยๆนี่นา
<laughs> ช่วงพี่เพียนเพียนแนะนำสิ่งดีให้ครอบครัวสวัสดีครับ วันนี้ผมมีสิ่งดีมาชี้แนะอีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องนั้นก็คือเรื่องของความสามัคคีที่ช่วยกันคิดช่วยกันทำ โดยเริ่มต้นได้จากงานในครอบครัวเช่นช่วยกันเช็ดกวาดถูทำความสะอาดสิ่งของเครื่องใช้ภายในบ้านแล้วต่อไปยังกลุ่มเพื่อนๆโดยการทำกิจกรรมหรืองานต่างๆร่วมกันยอมรับเหตุผลและความคิดเห็นของแต่ละคนแล้วนำมาวิเคราะห์จนได้ผลสรุป ผลงานที่ออกมาก็จะดีกว่าการทำคนเดียวคิดคนเดียว งานก็จะเสร็จเร็วขึ้น ที่สำคัญค่าใช้จ่ายทุกอย่างก็จะลดลง จึงถือได้ว่าความสามัคคีคือพลังอันยิ่งใหญ่ ที่ให้ผลดีต่อการงานและการดำเนินชีวิต สวัสดีครับ